สวัสดีครับ ผมเป้ Dr.Bike นะครับ กลับมาพบกับรายการ Dr.Bike อะไรแต่งวันนี้เอาใจน้องเล็ก ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนวันนี้มีอะไรจะมาแต่งเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้พี่ศักดิ์เขากำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ ตัวโช้คนี่ก็ เดี๋ยวเอาตัวโช้คก่อน อันนี้จะเป็นสปริงอีกชุดหนึ่งนะสำหรับคนน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปรวมสองคนนะครับ
นี่คือ
ใคร
มีแฟนนี่คือสบายเลย
สบายเลยสามสี่คนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเจ้าชู้เหมือนตากล้องอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่จะเป็นตัวโช้คที่เรามีให้
อันนี้คือโช้คของ
เอช โอ เก้าสี่ห้า นะครับ รหัสตัวนี้เป็นของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ
ของแท้เลยจากโรงงานเลย
อ่า ของแท้จากโรงงานเลยครับ รับประกันให้ถึงสองปีนะ มีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ประแจตัว L สำหรับปรับ preload ได้ด้วย
แล้วถ้าจะเปลี่ยนเองอะพี่
ก็สำหรับเจ้าโช้ค ADV เนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะครับ ต้องมีการรื้อ U-box ทุกส่วนโช้คเก่า ต้องเรียกว่าใช้ความละเอียดสูงนะ แต่คือถ้าจะเอาไปทำที่บ้านค่อนข้างที่จะยากหน่อย แต่ถ้ามาทำที่ร้านเราเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลย เพราะว่าพี่ศักดิ์เขามีเทคนิคของเขาอยู่
โอเคเดี๋ยวรอพี่ศักดิ์เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวไปดู
อ่าเดี๋ยวไปดู insert หล่อๆนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งโช้คหลัง Öhlins ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะแบงค์ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า ดูตัว
แล้ว
สวยงามเลย
อ่าตัวนี้มันปรับอะไรได้มั่งพี่
ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการปรับ preload นะครับ อ่า ตรงนี้เขามีประแจมาให้ อ่า พี่ศักดิ์เขาเซ็ตค่าโรงงานมาให้เลยนะ ถ้ามาที่ร้านก็ลองเอาไปเล่นกันดู เพราะว่าโช้คพวกนี้มันจะไม่มีสูตรตายตัวครับ เพราะน้ำหนักคนใช้แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มันสามารถจะปรับ preload ได้ แล้วก็จะมีตรงนี้แบงค์ อ่า แล้วก็ ตัวนี้รับประกันให้ถึงสองปีนะ เราไม่ได้มีแค่โช้คหลังนะ ในส่วนของ ADV เรามีสปริงโช้คหน้าให้ด้วย แล้วก็สำหรับสายท่องเที่ยว เรามีกล่องให้ด้วยนะ อ่า แล้วก็สาย racing ตรงนี้เราจะมีท่อโยชิมุระให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ สามารถรูดบัตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับ ธนาคารก็จะมี เอส ซี บี กสิกร กรุงศรีนะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะแบงค์
ผ่อนแบบถูกๆเลยนะ
ถูกเลย
ถูกกว่าที่เปิดเมมนะ
ถูกเปิดเมมแถวประเทศไม่ใช่ เออ แล้วก็สำหรับโช้คหน้านะ ราคาก็ไม่แรงนะ คุณกำเงินมา ห้าพัน นี่มีทอนนะ
คือซื้อจบครบเซ็ตสบายเลย
อ่ามีครบเซตเลยสำหรับสาย touring สายออกทริปที่ต้องการ performance ให้กับตัว ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณมาที่ร้านผม คุณมีทุกอย่างครบแน่นอนครับ ที่สำคัญติดตั้งฟรีด้วย รับประกันถึงสองปี อ่า สวยๆ
พูดเยอะแบบเจ็บคอและแบบสุดๆแล้ว
เจ็บคอแล้วเดี๋ยวไปขายของต่ออีกนะ มาอีกคันแล้วเนี่ย วันนี้มาประมาณ สี่สิบ คันได้มั้งเนี่ย ADV เนี่ย อ่า ก็เดี๋ยว ตรวจสอบรถอีกรอบนึงเดี๋ยวส่งรถให้ลูกค้าแล้วครับอ่าไป อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมื่อกี้นะบรรยากาศการติดตั้งโช้คหลัง เอ ดี วี แล้วก็มีการแนะนำสินค้าด้วยอย่าลืมนะครับว่าโช้คตัวนี้มีโปรโมชั่นนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแล้วก็ทางร้านเราติดตั้งให้ฟรีนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้าน Dr.Bike ไว้ให้นะ Facebook ไลน์ แอดติดต่อมาได้หมดจะ walk in หน้าร้านยังไงก็ฝากรายการ Dr.Bike อะไรแต่งไว้ด้วยเดี๋ยว อี พี หน้า ผมจะมีอะไรมาให้ดูอุบไว้ก่อนแล้วมาเจอกันใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ